สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับหรือว่าเหรียญกฐินหน้ายักษ์มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูแท้เก๊เบื้องต้นนะครับว่ามีการดูจุดตำหนิจุดสำคัญยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นต้องเกริ่นถึงในปีนั้นนะครับว่าปีห้าสี่มีการเปิดจองกฐินนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองนะครับ ราคาจองตอนนั้นก็จะเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ จะได้พระเนื้อทองแดงนะครับ สามสิบเหรียญแล้วก็ได้พระบูชาหนึ่งองค์นะครับสำหรับคนจองกฐินในปีนั้นนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงนะครับ ลมน้ำตาลนี่นะครับ ก็เอา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณกับ สามสิบ ก็จะได้ แปดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับหรือว่า แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ จะมีการสร้างอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับอันนี้แจกกรรมการอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีเนื้ออื่นนะครับที่เอาทองแดงไปชุบเงินนะครับ ลงยาฉากสีเขียวนะครับอันนี้สร้างห้าร้อยเหรียญนะครับบรรจุกล่องอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีเอาไปชุบนากนะครับ ลงยาฉากสีน้ำเงินนะครับฉากหลังสีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็สร้างอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับ ส่วนการต่อโค้ดของเนื้อทองแดงนะครับ การต่อโค้ดของเนื้อทองแดงจะอยู่ฝั่งขวามือของเรานะครับ ฝั่งนี้นะครับ การต่อโค้ดของเนื้อทองเหลืองจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับอันนี้เพื่อนๆจำให้ดีนะครับอ่านี่นะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ ส่วนเนื้อทองเหลืองนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็เนื้อลงยาสีเขียวนะครับชุบเงินลงยาสีเขียวนะครับ ด้านหน้าจะไม่มีการต่อโค้ดนะครับ จะเป็นการต่อโค้ดที่ด้านหลังเหรียญนะครับอยู่แถวบริเวณนี้นะครับอันนี้ต่อโค้ดอูเหมือนกันนะครับแล้วก็ run number แถวๆนี้นะครับ ส่วนลงยาสีน้ำเงินนะครับฉากหลังสีน้ำเงินนะครับเป็นการชุบนากนะครับก็จะต่อโค้ดอุตรงนี้นะครับแล้วก็ run number ตรงนี้ครับหนึ่งถึงห้าร้อยนะครับอันนี้เขาจะบรรจุกล่องอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับมา ที่หน้าเหรียญใหม่นะครับ ถามว่ามีการ ลงยาสีอื่นไหมมีนะครับแต่ว่าเอา พระแท้นี่แหละครับไปลงยาเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะ ทำขึ้นมานะครับ ส่วน ความแตกต่างครับที่เอาไปลงยาเองนะครับตรงแถวๆนี้นะครับก็จะมีร่องรอย ของการต่อโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับ อาจจะลงยาแล้ว ถ้าเราส่องจะเจอนะครับแต่ด้านหลังเหรียญของเหรียญลงยานะครับจะไม่มีการต่อโค้ดนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆแยกนะครับ แล้วก็ถามอีกว่าถ้าเหรียญเก๊เอาลงยามีไหมอันนี้มีนะครับก็ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับว่าลักษณะของเหรียญแท้เขาดูยังไงนะครับ การลงยา ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ความคมชัดจะไม่คมชัดเท่ากับเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนเก๊นะครับมีมานานแล้วนะครับเก๊ ก็เคยเดินสนามปีห้าห้าก็เจอแล้วนะครับว่า มีการเก๊หลากหลายรูปแบบมากนะครับก็ แต่ก็ดูออกนะครับว่า เก๊ถอดพิมพ์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการดูเหรียญเบื้องต้นของ รุ่นนี้นะครับ มีการดูยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอ ซูมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เหรียญที่เอาให้เพื่อนดูตอนนี้ครับเป็นเหรียญแท้นะครับ อันดับแรกก็อยากจะให้ดูที่โค้ดนะครับว่า มีการ ต่อโค้ดที่จิกลงไปในเนื้อนะครับ ลักษณะการต่อก็จะกินเนื้อลงไปนะครับ ส่วนตอกที่ต่อโค้ดที่ไม่เต็มนะครับก็จะมีบ้างนะครับส่วนของหางของตัวอูก็อาจจะไม่ติดนะครับ หรือว่าฝั่งนี้ครับก็อาจจะไม่ติดนะครับส่วนมาก ในการต่อโค้ดนะครับ เส้นตรงนี้จะหนานะครับฝั่งนี้นะครับ โค้ดก็สำคัญนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นดวงตาของพ่อนะครับที่ เป็นการแกะบล็อกที่ คมชัดนะครับ เส้นหน้าผากก็ดูได้นะครับ ก็ มีมีการ มีความลึกของเส้นหน้าผากนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อให้ดีนะครับจะมีความคมชัดนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเก๊มาเทียบ ให้เพื่อนๆเห็นเลยครับว่าโค้ด อันนี้ของเก๊นะครับ โค้ดจะจางนะครับ ดวงตาก็ ยังตื้นอยู่นะครับ อันนี้เห็นความแตกต่างนะครับ สีเหลืองๆนี่คือเก๊นะครับ อย่างที่บอกใน ต้นคลิปนะครับว่าการตอกโค้ดของเนื้อทองแดงนะครับเขาจะตอกฝั่งขวามือนะครับ ส่วนเนื้อทองเหลืองครับเขาจะตอกฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ อันนี้ก็ผิด รูปแบบของการตอกแล้วนะครับ เหรียญเก๊ฝั่งขวามือนะครับ สีเหลืองนี่ของเก๊นะครับ ความคมชัดจะ ไม่ได้นะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ เรามาดูเหรียญแท้ก่อนนะครับ ว่าด้านหลังเหรียญ มีจุดที่ให้จำตรงไหนบ้างนะครับ จุดตำหนิที่อยากจะให้จำนะครับ มีอยู่ สองสาม ที่นะครับ จุดแรกคือตรงหางไก่นี่นะครับ จะมีเหมือน อ่าความสูงความต่ำของการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ทำให้มีเส้นขีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ เหรียญแท้ครับ แล้วก็ ในเหรียญที่ดูง่ายนะครับ สระโอจะมีของ จะมีร่องรอยของการแตกของบล็อกพิมพ์นะครับ เดี๋ยวขอซูมชัดๆนะครับ ในเหรียญที่ไม่แตกก็เป็นเหรียญแท้เช่นกันนะครับ ส่วนเหรียญที่แตกก็จะเป็นเหรียญ แท้ที่ดูง่ายเท่านั้นเองนะครับ การสร้างจำนวนเยอะๆนะครับ ของเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญกฐินเหรียญแจกทานทุกรุ่นนะครับ มีการแตก ของบล็อก เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ จุดต่อไปครับเป็นจุดตำหนิที่ ที่อยากจะให้จำอีกจุดหนึ่งครับ ตรงดอเด็กเนี่ยนะครับ ก็จะมีติ่งเนื้อเกินออกไปนิดนึงนะครับ ตรงคำว่าวัดเนี่ยนะครับ ตรงดอเด็กจะมีติ่งนิดนึงครับ บนหัวของดอเด็กนะครับ อันนี้เป็นสามจุดที่ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ว่า อยากจะให้จดจำนะครับ ส่วน แถว หางของไก่ก็ดูได้จะมีเส้น ทะลุออกไปแบบนี้ครับ บางบางเหรียญแท้ก็ไม่มีนะครับ แต่เหรียญ ที่มีก็อาจจะดูง่ายประมาณนี้นะครับ ต้องเป็นเส้นคมๆนะครับ ของเก๊ไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตจะเห็นนะครับ ขอบเหรียญของเหรียญแท้นะครับ จะไม่มีเสี้ยนไม่มีรอย อะไรเลยนะครับ จะเป็นเรียบเลยครับ ขอบเหรียญด้านหลังเนี่ยนะครับ ในเก๊รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราตะแคงเหรียญก็จะเห็นเป็นเส้นเป็นทางแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆเจอเก๊เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าเพื่อนน่าจะเห็นนะครับ ตรงจุดนี้ก็ใช่นะครับ ถ้าเจอในเก๊เลยนะครับ แถวๆนี้ก็ใช่นะครับ ของแท้จะไม่มีเส้นเสี้ยนอะไรเลยนะครับ ตรงพื้นเหรียญนะครับ ในเก๊บางรูปแบบนะครับ คำว่าวัดตะโกนะครับ เป็นการถอดพิมพ์ที่ มีเนื้อเกินออกมาแถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก๊อีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งไม่ใช่เหรียญนี้นะครับ จากที่ พบเจอมานะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้ถ้าเจอแล้วก็เก๊เลยนะครับแล้วก็ขอบเหรียญก็จะเป็นรอย เสี้ยน แถวๆขอบเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ หน้าเหรียญใหม่นะครับของเหรียญเก๊นะครับ อันนี้เหรียญเก๊นะครับ โค้ดที่ต่อครับสำคัญเหมือนกันนะครับอย่างที่ ต้นคลิปเคยบอกไว้ว่า เนื้อทองเหลืองต้องตอกฝั่งซ้ายมือใช่ไหมครับอันนี้เป็นการตอกผิดที่นะครับแล้วก็เป็นการถอดพิมพ์ออกมานะครับไม่ไม่ใช่การตอกนะครับเป็นตื้น เบลอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ฝาก ให้เพื่อนๆกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญแท้มาเทียบให้ดูอีกนิดนึงนะครับเผื่อ มีอีกนิดนึงนะครับตอน เอ่อเหรียญทองแดงนี้นะครับก็จะเป็น ผมลืมบอกไปนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของการเจิมแป้งของหลวงพ่อด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นผ่านการเจิมแป้งมานิดๆนะครับ ตอนแรกก็เป็นขาวๆนะครับแต่ว่า ผ่านเวลาผ่านไปก็แป้งก็หลุดลุ่ยออกไปครับเหลือตามซอกแค่นั้นเองนะครับ จะมีแบบเจิมแป้งแล้วก็ไม่เจิมแป้งนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้า เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมก็ ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับ ขออภัยนะครับมือสั่นไปนิดนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นเหรียญกฐินปีห้าหนึ่งครับ แล้วก็ กฐินปีสามเก้านะครับ แล้วก็เหรียญปีห้าสองด้วยนะครับ ส่วนมหาลาภปีสี่สิบนะครับก็อาจจะทำในภายหลังนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับถ้ามี ความผิดพลาดประการใดก็ให้เพื่อนๆติชมได้นะครับ อ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับทุกท่านเลยนะครับขอให้ได้ได้เหรียญแท้ครับเหรียญสวยนะครับไว้ในครอบครองนะครับ ครับสวัสดีครับ